ครับท่านผู้ชมครับก็มาเจอกันในรอบค่ำของวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็หลายๆท่านก็เป็นวันหยุดยาว ก็กลับบ้าน ไปเยี่ยมแม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึง เช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากลักษณะสภาพของกลุ่มก้อนเมฆในช่วงหัวค่ำนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ประเทศไทยส่วนใหญ่เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปพาไปเช็คในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกในช่วงนี้ช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็น่าจะต่อเนื่องถึงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ มีหลายอำเภอที่กำลังมีฝนตกหนักอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าดูจากกลุ่มก้อนเมฆในวันนี้ช่วงหัวค่ำก็จะเห็นครับว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่แถวภาคเหนือนะครับภาคเหนือนี้ด้านตะวันตกนะครับกับทยอยเข้ามาทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคทางด้านตะวันตกนี่นะครับแถวกาญจนบุรีแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากโซนนี้นะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ แล้วก็แถวนี้นะครับแถวภาคกลางบางส่วนในขณะเดียวกันแถวภาคอีสานตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมในส่วนของอีสานตอนล่างนะครับแถวอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับกำลังเคลื่อนตัวมาทางด้าน โคราชนี้นะครับก็ดูกลุ่มฝนแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานตอนบนก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนที่เคลื่อนตัวข้ามกำลังจะเริ่มข้ามมาจากฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับก็กำลังจะมีกลุ่ม เมฆฝนนะครับที่เคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ก็มีมาเติมเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้น่าจะมีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนภาคตะวันออกนี้นะครับจะมีกลุ่มเมฆฝนรวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็ตรวจเจอในส่วนของกลุ่มเมฆฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช็คเรดาร์ของฝนนะครับก็จะเห็นเนี่ยนะครับมีหลายกลุ่มนะครับฝน ซึ่งก็น่าจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วก็ในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับที่เจอนะครับโซน ภาคเหนือนะครับก็ยังอยู่แถวจุดเดิมที่เคยตกมาเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแถว แม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแถวท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ แถวแม่สอดบางส่วนแล้วก็แถวอมก๋อยบางส่วนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเช็คเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ระบุเป็นอำเภอนะครับ ในขณะเดียวกันเดี๋ยวโซนนี้นะครับเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับแถวเชียงรายนะครับ เชียงรายพะเยานะครับน่านนะครับก็มีกลุ่มฝนที่กำลัง ปกคลุมอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ในขณะที่อีสานตอนบนนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่ฝนจะข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับในค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวรอ เฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับ ในส่วนของ ภาค อีสานตอนล่างนะครับก็แถวสุรินทร์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับบางส่วนก็ มีกลุ่มฝนนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับโคราชบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนปากปากช่องนะครับ รวมทั้งภาคกลางนะครับตอนนี้กลุ่มฝนกำลังตกหนักเลยนะครับแถว พระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีสระบุรีโซนนี้นะครับแล้วก็ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนนะฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากราชบุรีเข้านครปฐมเข้ากรุงเทพนะครับในช่วงค่ำนี้ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วนะครับมีกลุ่มฝนใหญ่นะครับแถว จันทบุรีบางส่วนนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตรวจเจอในช่วงหัวค่ำนะครับน่าจะตกหนักต่อเนื่องที่สำคัญภาค ใต้ตอนบนนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มฝนหนักนะครับแล้วก็แถวฝั่งระนองนี่นะครับฝั่งตะวันตกนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ รวมทั้งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็หาดใหญ่สงขลานะครับภาคใต้ฝนเยอะนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ก็เฝ้าระวังนะครับมีตกต่อเนื่องหลายพื้นที่เลย เดี๋ยวพาไปเช็คเป็นอำเภอนะท่านผู้ชมว่ามีอำเภอไหนนะครับในส่วนฝนกำลังตกในช่วงนี้นะครับก็เป็นเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ไปได้ดูแถวภาคเหนือก่อนนะครับ ในส่วนของภาคเหนือก็ตรวจเจอกลุ่มฝนเมื่อกี้นี้นะครับกลุ่มฝนกำลังตกนะครับแถวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในช่วงหัวค่ำนี้นะครับอำเภอแม่ลาวเชียงรายบางส่วนครับอำเภอเวียงชัยนะครับ อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ แล้วก็อำเภอเชียงคำนะครับจังหวัดพะเยา อำเภอปงพะเยานะครับอำเภอจุนพะเยาบางส่วนนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแถวอมก๋อยบางส่วนนะครับท่าสองยางบางส่วนนะครับ แม่ระมาดตากท่าสองยางอมก๋อยเชียงใหม่บางส่วนนะครับที่กำลังมีกลุ่มฝนนะครับก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ในส่วนของภาคเหนือนะครับก็ดูกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานครับก็จะเจอกลุ่มฝนนะครับอยู่โซนอีสานล่างอีสานบนก็เริ่มที่จะมีการก่อตัวนะครับแถวนี้นะครับกลุ่มภาวะปีอุดรมีกลุ่มฝนนะครับ ตกหนักด้วยนะครับแต่ว่าตกเป็นหย่อมๆนนสังหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็เป็นหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งนะครับแถวบึงสามพันเพชรบูรณ์ตกหนักนะครับชนแดนบึงสามพัน วิเชียรบุรีศรีเทพนะครับอำเภอเหล่านี้ฝนกำลังตกหนักนะครับเทพารักษ์โคราชนะครับ หนองบัวระเวชัยภูมิทรัพย์ใหญ่ชัยภูมินะครับเทพสถิตชัยภูมิบ้านเข้าชัยภูมิเมืองชัยภูมิหนองบัวแดงนะครับภูเขียวนะครับ ที่กำลังตกหนักนะครับโซนนี้ก็มีพลนาแก้วสกลนครนะครับตกหนักนะครับพลนาแก้วแล้วก็อำเภอปลาบากนครพนมนาว่า พันนานิคมสกลนะครับฝนอีสานตอนบนน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ที่กำลังหนักตอนนี้อีสานใต้นะครับ หนองบุญมากโคราชนะครับโชคชัยโคราชคอนบุรีโคราชเสิงสางนครราชสีมาหนองกี่บุรีรัมย์นะครับหนองหงส์บุรีรัมย์ชำนิบุรีรัมย์ลำปลายมาศบุรีรัมย์ประคำบุรีรัมย์โนนสุวรรณเอ่อโนนสุวรรณบุรีรัมย์นะครับนางรองเฉลิมพระเกียรตินะครับบุรีรัมย์ฝนตกหนักนะครับประโคนชัยเกือบทั้งจังหวัดนะครับช่วงนี้เฝ้าระวังปราสาทสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับลำปลายมาศชำนิบุรีรัมย์แล้วก็โซนลำดวนสุรินทร์ศรีนรงค์สุรินทร์นะครับนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเน้นตอนล่างนะตอนบนก็รอช่วงดึกถึงเช้านะครับมีฝนมาเติมต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็เจอกลุ่มฝนเยอะนะครับเรียกว่า เป็นเป็นเป็นแถวมาเลยนะครับ นี่นะครับไล่มาตั้งแต่บึงสามพันเพชรบูรณ์หนองบัวเพชรบูรณ์ไผ่สาลีนครสวรรค์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์ชัยบาดาลลพบุรีนะครับ พัฒนานิคมลพบุรีลพบุรีฝนตกหนักนะครับท่าหลวงลพบุรีเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาโซนนี้นะครับบ้านหมอสระบุรี บางปะหันพระนครศรีอยุธยาวิเศษชัยชาญอ่างทองสามชุกสุพรรณบุรีฝนกำลังตกหนักนะครับ โซนนี้นาดีปราจีนวังน้ำเขียวนะครับโชคชัยโคราช แล้วก็ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นดำเนินสะดวกราชบุรีกระทุ่มแบนนะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ากรุงเทพนะเขตบางแคมีฝนนะครับพระประแดงสมุทรสงครามสมุทรพระประแดงสมุทรปราการนะครับ ประเวศกรุงเทพมหานครฝนกำลังตกหนักในกรุงเทพฝั่งตะวัน ออกนะครับบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับบึงมีนบุรีคลองสามวาดอนเมือง หนองจอกนะครับ นะบางน้ำเปรี้ยวนะครับต้องเรียกว่าค่ำนี้ฝนถล่มกรุงเทพหลายพื้นที่นะครับก็เฝ้าระวังนะครับ ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักในส่วนของภาคกลางนะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเคลื่อนตัวค่อนข้างจะเร็วนะเพราะฉะนั้นก็ลมแรงนะครับเนื่องจากว่าอากาศช่วง กลางวันวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับเพราะฉะนั้นพอฝนตกก็จะ มีลมหนักนะครับนี่นะครับที่หนักก็คือภาคใต้นะครับเตรียมรับมือเลยนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับมาเป็นขบวนเลยนะครับน่าจะขึ้นฝั่งโซน ฝั่งนี้นะครับแล้วก็อยู่ประเทศเพื่อนบ้านพม่ากำลังจะเข้ามานะครับตอนนี้แถวกระบุรีระนองฝนตกหนักนะครับสวีชุมพรอำเภอเมืองชุมพรนะครับ ละอุ่นระนองนะครับฝนตกหนักนะครับเมืองระนอง อำเภอเมืองระนองนะครับอำเภอกระปอกระเปอนะครับขออภัยระนอง อำเภอสุขสำราญระนองฝนตกหนักนะครับต่อเนื่องนะเฝ้าระวังคุระบุรีพังงานะครับหนักเลยบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีหนักนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นสิชนนครศรีธรรมราชนะครับท่าสารานครศรีธรรมราชนบพิตำนะครับฝนกำลังตกหนักนะครับ ดูกลุ่มฝนที่กำลังอยู่แถบประเทศเพื่อนบ้านนะครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็น่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแถวประจวบคีรีขันธ์เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมีมาเติมเรื่อยๆนะครับฝน เริ่มที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ไปดูในโซนด้านล่างนะครับ ก็ไม่แพ้กันนะครับ ภาคใต้ด้านนี้นะครับ ก็เจอกลุ่มฝนหลายพื้นที่นะครับ แถวนี่นะครับ แถวเมืองกระบี่ แถวคลองท่อมกระบี่นะครับ แถวบางขันนครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่นะครับ นครศรีธรรมราช ช้างกลาง ทุ่งสงอำเภอเมือง อำเภอท่าศาลา อำเภอนพิตำนะครับ นครศรีธรรมราชฝนตกเยอะนะครับ พิปูนนะครับ ขนอมนะครับ แล้วข้ามมาถึงกาญจนดิษฐ์ในส่วนของสุราษฎร์ธานีนะครับ ลานสกา นครศรีธรรมราช อำเภอเมือง หลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ ช้างกลางนะครับ นี่คือของนครศรีธรรมราชเกือบทั้งจังหวัดนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จังหวัดตรังก็มีห้วยยอดนะครับ มีวังวิเศษ คลองท่อมกระบี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีปะเหลียนตรังบางส่วนนะครับ นาโยงของตรังนะครับ แล้วก็สงขลาก็มีแถวนี้นะครับ บางกล่ำ สะเดา จะนะ เมืองสตูลนะครับ ละงูสตูล ทุ่งว่าสตูลนะครับ ปะเหลียนตรังนะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะแนะนาราธิวาส ระแงะนะครับ ยี่งอ ลือเสาะ บาเจาะนะครับ สายบุรี มายอ ยะรัง โคกโพปัตตานีนะครับ สะบ้าย้อยสงขลานะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักในช่วงนี้นะครับ แถวภาคใต้น่าจะตกต่อเนื่องคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของโซนอำเภอเหล่านี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังด่วนครับ ตามอำเภอที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นคืนนี้น่าจะเยอะนะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำก็เริ่มเยอะมาแล้ว ในช่วงคืนนี้น่าจะมาเติมเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ